สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอสแบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้เป็นพระเศียรเล็กครับท่าน เป็นเหรียญอย่าง10 บาทครับพระเศียรเล็กสวยงามนะครับเนี่ยยังไม่ทำการล้างครับเพิ่งเก็บได้มาวันนี้นะครับ คือผมกลับบ้านไปเป็นเดือนครับ ผมก็เลยไม่มีเวลาที่จะรีวิวแล้วก็เพื่อนๆผมก็เลยไม่ค่อยเข้ามาดูเลยครับ มีอย่างที่ไหนคลิปละ10 ครั้ง 8 ครั้ง 15 ครั้ง ผมขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูยาวๆกันหน่อยนะครับดูไป ยาวๆเลยว่าเหรียญทุกเหรียญนี่มันมีราคาแล้วก็มีตำหนิตรงไหนมั่ง ไม่ใช่ว่าเปิดปุ๊บเราหายปั๊บอย่างนั้นแล้วเลื่อนหนีปั๊บอย่างนั้นไม่รู้หรอกครับ ทุกช่องมันก็เหมือนกันหมดครับ แต่จะพูดกันแบบไหนแค่นั้นเองบางช่องนี่เขารับซื้อแต่เอาจริงๆแล้วไม่รับซื้อก็มีครับไม่ใช่ว่า จะรับซื้อตลอดนะครับ เพราะตอนที่ผมดูผมก็เห็นอยู่ไม่ใช่ไม่เห็น นี่ครับเบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชครับท่าน ส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่ 9ครับท่าน มาดูบรมรูปของพระองค์ท่านครับดูสิครับสวยงามใสเจ้าเลยครับเนี่ย เริ่มจากตรงนี้ครับเห็นไหมนี่ครับสวยงามไหมครับขอบมุมข้างล่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นครับสวยงามมากครับแต่ผิดอย่างเดียวที่มันดำปีเพราะว่ายังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่าน แต่ถ้าทำการล้างแล้วมันจะสวยงามกว่านี้แน่นอนเพราะว่าผมเคยทำแล้วครับใสวิ่งเลยครับ ตอนนั้นผมไม่ใช่อยู่ช่องนี้ครับตอนนั้นผมอยู่ที่ แพงเสนานามคนเก็บเหรียญครับท่าน นั่นแหละครับเข้าไปดูช่องนั้นก็ได้ครับผมยังไม่ลบทิ้งหรอก มันยังมีอยู่นะครับ แค่ค้นหานิดเดียวมันก็โผล่ขึ้นมาแล้วครับสวยงามมากครับตอนที่ผมล้างตอนนั้นครับ ช่องมีปัญหาผมก็เลยทิ้งไปก่อนครับผมเลยเอาทำช่องใหม่ขึ้นมาเนี่ยครับมีผู้ติดตามประมาณ700กว่าคน ยังไม่ไปไหนมาไหนหรอกครับก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ มารวมรูปขององค์ท่านครับเนี่ยด้าน ล่างขององค์ท่านครับสวยงามนะครับเนี่ยแล้วก็เลื่อนขึ้นมาเนี่ยครับมาดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับสวยงามไหมพระเศียรพระองค์ท่านก็ยังไม่มีตำหนิอะไรเลยครับเมื่อกงเนื้อเกินอะไรก็ไม่มีครับนี่มาด้านหลัง ก็เหมือนเดิมครับไม่มีครับ แล้วมาดูขอบวง นี่ครับเหมือนกับจะเป็นรอยแตกรอยแยกอะไรนิดๆหน่อยๆก็ไปดูใกล้ๆดีกว่าครับเผื่อใช่ เผื่อมันใช่แต่รอยแตกจริงๆมาดูครับ ไม่แตกนี่ครับ ก็ปกติดีเนาะ สวยงามด้วยดูสิครับ นี่ครับภูมิพลอดุลยเดชครับ นี่ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่ครับประเทศไทย แล้วก็อักษรเบลครับเนี่ย อักษรเบล3ตัวชิดกันอยู่นะครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งโผล่มาทางนี้ครับ แล้วก็มาดูนี่ครับ เลื่อนลงมาครับพศ 2537 ครับเอ้ย39 ครับท่านพศ 2537 ครับท่าน มีคนมือบอลนะครับ บางครั้งนี่ไปตัดหางเลข7ออก ให้เป็นเลข3อยากได้ราคา7-8 แสน ไม่มีทางหรอกครับ ยังไงเขาก็ดูแป๊บเดียวก็รู้ นักสะสมมืออาชีพจริงๆนี่อย่าหวังว่าไปโกหกเขาได้ง่ายๆนะครับ แค่ตัวเองทำก็แย่อยู่แล้วจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยมันไม่ใช่นะครับ อย่าไปทำนะครับ มันไม่ดีหรอก แล้วก็ด้านล่างครับคือ10 บาท แล้วก็10ครับท่าน ส่วนน้ำหนักเหรียญ10 บาทนี้นี่คือ น้ำหนัก 8.5 กรัมครับท่าน และเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรนะครับท่าน เหรียญ10 บาทนี้นะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่สวยงามเอาการนะครับ ดูขอบเฟืองสลับเรียบดีกว่าครับ นี่ครับขอบเฟืองสลับเรียบ สวยงามนะครับนี่เสียงชัดเจนเลย แต่มีรอยบุบรอยบี้เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผ่านการใช้มาเยอะแยะเลยนะครับนี่ถ้าใครมีเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะเป็นพระเศียรเล็ก ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน เก็บไว้หมดเลยครับ นั่นแหละคือราคาของมัน ถ้าเรารวมตัวกันได้มากๆครับอย่าว่าแต่ร้อยเลยสัก200 300อย่างเงี้ยเงินหมื่นอยู่ในมือท่านแน่นอนครับท่านถึงเป็นเหรียญนี่100 เหรียญจะเป็นเงิน1,000ก็จริงครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า ถ้าเป็น200 เหรียญอย่างนี้จะเป็น20,000 2,000ใช่ไหมครับ ท่านจะเอาเงิน 2,000ไปแลกสักเงิน 15,000เนี่ยท่านจะเอาไหมล่ะครับ ถ้าเป็นผมเอาแน่นอนครับ ได้ชัวร์ๆเลยเพราะอาจารย์ผมรับประกันมาแล้วนะครับ